ส่งมอบรถยนต์กันอีกแล้วนะฮะกับผมห้าหรั่งครับป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะกับวันนี้พิกัดของผมก็คือลูกค้า ท่านนี้อยู่แถวชลบุรีฮะศรีราชา เดี๋ยวไปพบกับลูกค้าท่านนี้นะฮะกับการตกแต่งรถคันนี้นะฮะเขาบอกได้เลยว่าวัยรุ่นทั้งหลายต้องชอบแน่นอนครับ กับวันนี้ครับภารกิจส่งมอบรถยนต์4ประตู LDA นะฮะสีขาวรุ่นที่ขายดีมากของ ISUZU เดือนนี้นะฮะ แล้วก็ในช่องของผมด้วยก็คือขายดีมากๆนะครับผมคอยติดตามชมได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับกับผมห้าหรั่งครับป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการนำรถคันนี้นะครับ ไปส่งมอบรถส่งมอบลูกค้านะครับตามวันและเวลาที่ลูกค้ากำหนด เคสนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับในการซื้อรถใหม่ป้ายแดงของเขาคันนี้นะครับกับรุ่นที่ขายดีมากนะครับของเดือนนี้ก็คือรุ่น cab 4 1.9 LDA สีขาวคันนี้นะครับตอนนี้ cab 4ทุกสีขายดีหมดเลยฮะ ก็คือมีมาเท่าไหร่ก็คือหมดนะครับ กับคันนี้นะฮะการตกแต่ง ดีไซน์รถคันนี้ลูกค้าเป็น เลือกเองออกแบบเองทั้งหมดนะครับก็อยู่ภายในเงื่อนไขที่ ใส่ได้นะครับแต่ก็มีอุปกรณ์บางชิ้นนะครับที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เดี๋ยวตรงไหนเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปแล้วกันนะว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ลูกค้าเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับเคสนี้ลูกค้าดาวเยอะครับ บอกได้เลยว่าก็คือไม่ได้ดาวต่ำเพราะว่าลูกค้าต้องการค่างวดที่ในเรทที่ลูกค้าผ่อนสบายๆนะครับ ก็คือดาว 30% นะครับก็ผ่อนอยู่เดือนละ 7,000 กว่าบาท นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับ ลูกค้าไว้วางใจนะฮะ ดูมานานแล้วก็เลือกที่ผมให้ดูแลก็เต็มที่ครับสำหรับทุกเคสที่ ทำเรื่องเข้ามาผมเต็มที่ทุกเคสนะครับไม่มีเลือกเคสนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอก่อนว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็ตัดภาพไปนู่นเลยฮะที่ศรีราชานะครับชลบุรีวันนี้นะฮะตอนนี้เวลา 9 โมงลูกค้า
ชิดซ้ายตรงทางแยก
ทำงาน ประมาณช่วงบ่ายโมงครับก็น่าจะทันใช้เวลาในการเดินทาง GPS บอกว่าอีก2ชั่วโมง40นาที โอเคครับเดี๋ยวไปชมวิดีโอก่อนนะครับผม สำหรับรถคันนี้ก็คือรุ่น Cab 4นะฮะ 1.9 LDA รุ่นที่ขายดีมากนะครับสำหรับเดือนนี้ทุกสีขายดีหมดเลยนะฮะสำหรับคันนี้ก็คือสีขาวนะครับ การตกแต่งคันนี้ขอบอกได้เลยฮะลูกค้า จัดแจงทั้งหมด เองเลยนะครับคันนี้ก็คือใส่ล้อ G1 นะฮะ AST นะครับเนี่ยฮะคันนี้ โหดูมิติของล้อคันนี้ฮะ แต่ลูกค้าบอกว่าชอบแบบนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับส่วนบุคคลนะครับแบบนี้ลูกค้าชอบแบบไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะครับขอให้อยู่ในเงื่อนไขนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนล้อหลังโอ้โหยิ่งหนักเลยฮะล้อหลังหนักกว่าล้อหน้าอีกฮะคันนี้ นี่ฮะ ล้อหลังก็คือ10 นิ้วครึ่งนะครับก็คือใส่ยาง265 35 18นะฮะเนี่ยคันนี้กดหลัง3 นิ้วคันนี้ก็คือสเต็ป23นะครับคันนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยฮะ ด้านหลังคันนี้ก็คือเช่นเคยครับถอดกันชนหลังออกแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้ายนะฮะแล้วก็ มีท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งเช่นเคยครับชอบถึงใส่นะครับไม่ชอบไม่ต้องใส่แจ้งได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะนี่คือมิติของรถคันนี้นี่ครับ คันนี้เนี่ยฮะ ทรงนี้ ลูกค้าต้องชอบเท่านั้นฮะถึงจะแต่งทรงนี้ได้นะครับ ส่วนภายในผม พาเดินชมนะครับภายใน ก็คือจะมี Defi นะครับนี่ฮะ Defi OBD นะฮะวัดค่าได้จริงๆแล้วก็มีวัด boost ให้นะครับ นี่คันนี้ก็คือเป็น4ประตูที่ฮอตฮิตมากชั่วโมงนี้ครับ มีเท่าไหร่ก็หมดนะฮะตอนนี้รถนะครับ นี่ฮะ นี่คือมิติของรถคันนี้ครับ นี่ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวเดินทางครับออกเดินทางไปที่ ศรีราชานะครับก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่นู่นเลยนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงฮะแล้วก็ลูกค้าสามารถดีไซน์ออกแบบเองได้นะครับคอยติดตามชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสถานที่ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คืออยู่แถวศรีราชานะครับนี่ฮะเจ้าของรถสองสามีภรรยาวัยรุ่นคู่นี้นะครับก็มาจอดอยู่ในที่ส่งมอบรถภายในที่จอดรถที่ลูกค้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่ศรีราชาเรียบร้อยแล้ว ก็ลูกค้าทำเอกสารหมดแล้ว ผมขอคุยด้วยหน่อยลูกค้าทำอาชีพอะไรแล้วก็ น่ากลัวไหมกับการซื้อรถคันนี้ นี่คือเจ้าของรถคันนี้นี่ครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ จริงๆผมส่งเคสนี้ผมก็ลืมถามไปว่าลูกค้าทำอาชีพอะไร
ครับผม
แล้วสุดท้ายลูกค้าก็คือ ทำงานเซเว่นนะฮะนี่ ทำงานเซเว่น ซื้อ4ประตู LDA ด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งเคสที่ เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ พนักงานหรือว่าอาชีพไหนก็คืออยาก ได้รถก็มันได้ทุกอาชีพอะเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ที่หนึ่งอยู่ที่ความพร้อมของเรามากกว่านะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมผมก็ไม่รู้จะทำไงกันแต่ถ้าคุณพร้อมก็เข้ามาหาผมได้ก็ทำได้เลยนะครับ แล้วรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่ลูกค้าดีไซน์เอง
ใช่ครับ
สวยไหม
สวยพี่สวยชอบถูกใจครับ
โอ้โหดูแค่ล้อก็
<laughs> ดูรอ
ล้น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 ตำรวจไม่กวนนะ
<laughs> ไม่ครับไม่
อ่า
แต่ ตอนคืนก็เยอะอยู่ตำรวจ
ครับ น่ากลัวไหม
แถวนี้เหรอ
ไม่ให้ผมเนี่ยน่ากลัวไหม
อ๋อไม่ครับนี่ดูติดต่อติดตามมานานแล้ว
ใช่ไหม ครับก็ขอบคุณฮะลูกค้าคือติดตามมาอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าการทำงานของผมทำแบบไหนเนาะ
ครับ
ทุกอย่างชัดเจนเงินจองนี่คือแทบจะสุดท้ายเลย
<laughs> ใช่ครับ
จนลูกค้าต้องไลน์มาถามว่าพี่ จะผมจะจองแล้วพี่ทำให้ผมหน่อยแค่นั้นเอง
<laughs>
ก็ใกล้ๆไม่เกี่ยงผมดูแลทุกค้าทุกเคสอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผม ดีใจมากนะ
ครับผม
ที่ได้รถ ทำรถตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็มาถึงปุ๊บลูกค้าเห็นปุ๊บ ตรงคอนเซ็ปต์ลูกค้าเลย
ครับ
สีขาวล้อ แบบนี้ ทุกอย่างก็ครบหมด ก็เรียบร้อยขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเนี่ยโหเป็นอีกหนึ่งวัยรุ่นนี่ที่เขาแบบ ตั้งใจนะความตั้งใจคือทุกอย่างมันได้หมดแหละ
ครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะฮะกับอาชีพพนักงานเซเว่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสวัสดีครับ